โอมชานติ วันนี้วันที่ 6 เดือนสิงหาคมปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน หยุดแสดงการกระทำที่เป็นบาป เพราะเดี๋ยวนี้ลูกจะต้องเริ่มยุค เมื่อไม่มีการกระทำที่เป็นบาปถูกแสดงได้ คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ ในหนทางใดลูกๆบรามิน ทุกๆคนนั้นแน่นอนควรจะทำตามพ่อ คำตอบดังเช่นที่พ่อเองนั้นเป็นครูและสอนลูก ดังนั้นลูกแต่ละคนจะต้องมาเป็นครูเหมือนกับพ่อ ลูกจะต้องสอนคนอื่นๆอะไรก็ตามที่ลูกได้เรียนรู้มา ลูกเป็นครู เป็นลูกของครู แล้วก็ยังเป็นสัตกุรู ลูกของสัตกุรู ลูกจะต้องก่อตั้งแผ่นดินแห่งสัจจะ ลูกกำลังนั่งอยู่บนเรือแห่งสัจจะ เรือของลูกอาจจะโคลงเคลงแต่มันไม่สามารถจมได้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก เพื่อที่จะมาเป็นมนุษย์ที่สูงส่งที่สุด ในยุคบรรจบพบกันอันเป็นมงคลที่สุดนี้จงเพียรพยายามที่จะอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณ ลูกได้พบพ่อที่แท้จริงแล้ว และดังนั้นอย่าได้แสดงการกระทำใดที่ไม่จริง และไม่ถูกต้อง จุดที่สองอย่าได้กลัวพายุของมายา ให้จดจำตลอดเวลาว่าเรือแห่งสัจจะจะโคลงเคลง แต่มันจะไม่จม จงมาเป็นสัตกุรูลูกของสัตกุรูแล้วพาเรือของทุกๆคนข้ามฟาก พรของบาบาในวันนี้ ขอให้ลูกเป็นดวงญาณผู้ที่ ทดลองด้วยความสะดวกและมาเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะอยู่เหนือมัน โดยการทำการภาคเพียรทางจิตวิญญาณที่จะมีโยคะได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่มีความสะดวกและการทดลองทั้งหลายอยู่กับมัน อย่าได้ให้ state หรือสภาพโยคะของลูกขึ้นขึ้นลงลง การเป็นโยคีและการทดลองถูกเรียกว่าการอยู่อย่างละวาง ในขณะที่อยู่อย่างเป็นเครื่องมือและมีทุกสิ่ง จงให้ตัวลูกเองเป็นอิสระ จากแรงดึงดูดต่างๆ กับสิ่งต่างๆและทดลอง ถ้าลูกนั้นมีความอยากปรารถนา ความปรารถนาเหล่านั้นจะไม่ปล่อยให้ลูกนั้นเป็นคนดี และเวลาของลูกก็จะถูกใช้ไปในการเพียรพยายาม ในเวลานั้นแม้ว่าลูกนั้นจะพยายามคงอยู่ในการภาคเพียรทางจิตวิญญาณของลูก ความสะดวกจะดึงดูดลูก เพราะฉะนั้นจงเป็นดวงญาณผู้ที่ทดลอง และโดยการทำการภาคเพียรทางจิตวิญญาณที่จะมีโยคะง่ายได้ จงมาเป็นผู้ชนะเหนือความสะดวก นั่นก็คือเหนือวัตถุธาตุ คติพจน์ในวันนี้ ให้คงอยู่อย่างพึงพอใจ แล้วทำให้ทุกคนคงความพึงพอใจ คือการอยู่อย่างเป็นอัญมณีแห่งความพึงพอใจ อัจฉะ โอมชานติ